สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Linlunla Channel ค่ะ วันนี้แม่ลินนะคะ ก็จะมารีวิวเครื่องอุ่นนมตัวนี้เลยค่ะ ของ OONEW นะคะ รุ่น Mommy to Go ค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าอันเนี้ยใช้จริงนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ที่จะใช้เครื่องอุ่นนมเนี่ยก็ใช้ตัวนี้นี่เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนนะก็คงจะใช้แบบนี้ใช่ไหมคะรินน้ำใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่นมเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่ออุ่นมันนะคะ ซึ่ง จะมาเล่าถึงปัญหาที่ว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้เครื่องอุ่นนมแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่2ที่จะมาพูดวันนี้ก็คือข้อดีข้อเสียนะคะ ของการใช้เครื่องอุ่นนมตัวนี้ค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ก็จะมาบอกวิธีใช้ด้วยค่ะ ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ แม่ลินน่ะก็ฟังมาเยอะเนาะกับการอุ่นนมแบบสมัยเก่านะคะ ก็คือ manual อ่ะทุกคนก็ใช้กระติกน้ำร้อนนะคะ มันก็จะไวอ่ะทุกคนแต่ว่าเราอ่ะก็ไป search ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วว่าการอุ่นนมโดยใช้น้ำร้อนนะคะ หรือว่าน้ำเดือดที่ต้มสุกเนี่ยมันทำให้คุณค่าสารอาหารของน้ำนมแม่เนี่ยสลายหายไป ซึ่งท้ายที่สุดลูกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ประโยชน์ที่ควรที่จะได้นะคะ จากน้ำนมแม่ค่ะ ฉะนั้นนะว่านก็หันมาใช้ ตัวเครื่องอุ่นนมแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะมาฟังข้อดีข้อเสียของการใช้เครื่องอุ่นนมตัวนี้กันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ไปที่ข้อดีกันก่อนเลยค่ะอย่างแรกที่บอกไปนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเคลมว่าคงคุณค่าสารอาหารของนมแม่อย่างครบถ้วน เพราะว่าเขาเนี่ยใช้ตัวอุณหภูมินะคะ 37 องศาเท่ากับอุณหภูมิของเราหรือว่าแม่เนี่ยที่ให้นมลูกนะคะข้างในนะคะ เขาใช้ระบบนะคะ NTC Temperature Sensor ค่ะ ก็คือมันจะทำให้อุณหภูมิคงที่อยู่ที่ 37 องศา ซึ่งการที่บางครั้งเนี่ยอุ่นร้อนเกินไป คือมันเดือดเกิน มันร้อนเกินนะคะ มันก็จะทำให้สารอาหารต่างๆที่อยู่ในนมแม่เนี่ยหายไปด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่2นะคะ นั่นก็คือเขาเนี่ยสามารถตั้งเวลาก่อนได้ค่ะ อย่างเช่นสมมติว่าแม่อย่างเราใช่ไหมมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกล้างขวดนม หรือแม้กระทั่งดูแลตัวเองนะคะ ก็เราก็ไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมแล้วบางครั้งเราก็ยุ่งๆใช่ไหมคะ การที่เครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งเวลาได้ก็ช่วยเราไปได้เยอะเลยค่ะข้อดีข้อที่3นะคะก็คือนมที่อุ่นออกมาแล้วที่ว่านได้ลองเนี่ยมันก็คืออุ่นแบบดีอะกำลังพอดีไม่ได้ร้อนเกินไปไม่ได้ทำให้ลวกลูกนะคะ แต่ว่ามันจะอุ่นกว่านมแม่ค่ะทุกคนก็คือว่านใช้ตามเวลาที่เขากำหนดให้ว่าถ้าสมมติว่าเกิดน้ำนมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8 ออนซ์ควรจะใช้เวลาอุ่นประมาณกี่นาทีเดี๋ยวว่านจะแปะไว้ให้นะคะ ก็ถามว่าอุ่นแล้วเนี่ยถ้าใช้ตามที่เขา recommend นะมันก็จะค่อนข้างอุ่นนิดนึงมันก็ไม่ได้อุ่นเกินไปที่ลูกจะกินนะคะแล้วก็เชอปานะก็ชอบด้วยที่จะกินนมอุ่นๆค่ะหรือว่าถ้าแม่ๆคนไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้ลูกกินอุ่นมากเกินนะคะ ก็สามารถลดเวลาลงได้ค่ะ ข้อดีข้อที่4นะคะ นั่นก็คือเขาเนี่ยมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะแม่ๆนั่นก็คือการอุ่นนมนะคะนึ่งอาหารนะคะ ก็คืออาหารของลูกน้อยที่ตอนประมาณ 6 เดือนเนี่ยเราเริ่มให้ลูกทานแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถเอามานึ่งได้นะคะ หรือแม้กระทั่งแบบต้มไข่สุกได้เลยนะคะ เครื่องนี้ก็ทำได้หลายอย่าง ฟังก์ชันที่ 3 ก็คือการฆ่าเชื้อค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าเชื้อขวดนมนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือสามารถตั้งเวลาได้อย่างที่บอกค่ะ ข้อดีข้อที่ 5 ค่ะ อันนี้แบบชอบมากๆ เพราะว่าเครื่องมันเล็กอะแม่ๆ ฉะนั้นการที่เครื่องมันเล็กอะเราสามารถที่จะพกพาไปไหนต่อไหนได้สะดวกสบายมากๆ สมมติว่าเราไปต่างจังหวัด เราไปเที่ยวหรือไปอะไรอย่างนี้นะคะ ไปนอนโรงแรมก็สามารถที่จะพกไปได้ง่ายๆ คือแค่มีเครื่องตัวนี้ไม่ต้องพกไอตัวเครื่องอบฆ่าเชื้อขวดนมตัวใหญ่ๆของลูกไปก็ได้ พกแค่เครื่องนี้มันก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ มาฟังข้อเสียกันบ้างค่ะแม่ๆข้อเสียเลยที่ว่ารู้สึกกับเครื่องตัวนี้นะ ก็คือว่าเขาต้องใช้เวลาในการอุ่นใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันเร็วใช่ป่ะ คือเรานึกออกปุ๊บเราก็สามารถอุ่นได้เลยทันทีแต่ในขณะที่ตัวเนี้ยมันต้องใช้เวลา คือกว่ามันจะ warm up มันอาจจะใช้เวลานิดนึง ฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับเมื่อไหร่ที่เราต้องการความเร่งรีบนะคะ แต่อย่างที่บอกอ่ะเขาก็มีฟังก์ชันตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ ถ้าเกิดเราวางแผนได้ดีนะคะ เราจะรู้ว่าลูกต้องกินเวลาไหนใช่ปะเราก็สามารถที่จะกดใช้งานมันล่วงหน้าได้ค่ะ ข้อเสียอันที่2นะคะที่ว่ารู้สึกก็คือบางครั้งการที่เราให้ลูกทานอุ่นบ่อยๆบ่อยๆลูกก็จะติดเนาะพอติดปุ๊บเนี่ยเวลาเราลืมเอาเครื่องอะไรพวกนี้ไปใช่ไหมคะแล้วแบบบางครั้งลูกต้องทานนมที่มันอาจจะมีความเย็นนิดนึงหรือว่าอุณหภูมิปกติลูกก็จะไม่ค่อยชอบทานอันนี้ก็ต้องระวัง คือถ้าเราให้ทานบ่อยๆเด็กก็อาจจะติดได้แต่อย่างเชอปันอย่างเงี้ยเขาไม่ติดค่ะก็คือว่าน่ะก็จะมีสลับบ้างก็คือให้อุ่นบ้างหรือว่าแต่ว่าว่านก็จะไม่ให้ลูกทานออกมาจากตู้เย็นแบบเย็นจัดนะคะเพราะมันอาจจะไม่ค่อยดีกับลูกอยู่ดีนะคะ ซึ่งว่านก็จะแบบเอาออกมาแล้วก็รอให้มันหายเย็นจัดสักหน่อยนะคะ แล้วก็ให้เขาทานคือเขาก็จะทานได้ปกติค่ะเราว่าว่านมองว่าอย่าสุดโต่งในทางใดทางหนึ่งค่ะลูกเราก็จะปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะคะ แม่ๆที่มาเล่าให้ฟังกับการใช้เครื่องอุ่นนมตัวนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวว่านมาบอกวิธีใช้กันค่ะว่าใช้ตัวนี้ยังไงนะคะ ใช้ง่ายมากๆค่ะ เรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ แม่ๆก่อนอื่นนะคะ ก็คือเราต้องเติมน้ำใส่เข้าไปในนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวระแนงตัวนี้มาให้นะคะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะเขาเคลมว่ามันปลอดภัยนะคะ ด้วยมาตรฐาน BPA free นะคะ ปลอดภัยกับลูกเพราะว่าไม่มีการใช้สาร bisphenol A นะคะ ในการผลิตจึงไม่สามารถก่อให้เกิดอันตรายกับลูกได้ในส่วนของการใช้พลาสติกนะเพราะว่าตอนแรกว่านก็กลัวใช่ป่ะว่าการใช้พลาสติกมันจะมีสารอะไรออกมาหรือเปล่านะคะ ก็ confirm ค่ะว่าไม่มีนะคะ ก็คือเรามีนมใช่ไหมคะที่เย็นมานะคะ เราก็ใส่เข้าไปนะ ก็จะสังเกตมันจะมีตัว max ตรงนี้อะค่ะ ว่าอันนี้น้ำห้ามเกินตรงนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะถูกออกแบบมาไม่ให้สัมผัสโดยตรงกับแผ่นความร้อนตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นนะก็ไม่ต้องกลัวว่าพลาสติกจากขวดนมของลูกมันจะละลายนะคะ ไม่ละลายแน่นอนค่ะ แล้วก็มาปิดนะคะเราก็แค่กดเปิดตรงนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบ touch screen ด้วยนะคะ ก็ใช้ง่ายมากๆนะคะ แม่นยำนะคะ มาดูวิธีใช้กันนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดนะคะ ตอนแรกก็กดเปิดนะคะ แล้วก็กดที่ตรงไปตรงที่ขวดนมโดยกดปุ่มนี้ค่ะแม่ๆมันก็เห็นไหมพอว่ากดไปเรื่อยมันก็จะกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะนี่สมมุติว่าเราต้องการที่จะตั้งเวลานะคะกับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็ make sure ว่าเนี่ยมันจะต้องกระพริบ 2 อันนี้1ขวดนมกับนาฬิกานะคะ แล้วเราก็สามารถตั้งได้ให้มันเป็นแบบกี่นาทีนะคะ ล่วงหน้านะเราก็จะกดได้ว่าเราขอ 20 นาที 30 นาทีล่วงหน้าอะอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ให้มันกระพริบไปที่ขวดนมอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็ตั้งเวลาว่าเราต้องการให้มันอุ่นเนี่ยกี่นาที สมมติว่าเราต้องการ 10 นาทีใช่ไหมคะ เราก็กดไปที่ 10 นาทีนะคะ แค่นี้นะคะ เครื่องมันก็จะทำงาน auto แบบง่ายมากๆค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะแม่ๆในเรื่องของการที่แบบว่าเอ้ยมันจะอุ่นเกินเวลาแล้วแบบว่าถ้าน้ำมันแห้งไปมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะคะ ก็คืออันนี้มันมีระบบตัดไฟ
นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เลยเขาจะเขียนอยู่ข้างหน้าจอว่า 37 องศา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะคะเป็นนมที่อุ่นเสร็จแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นน้ำนมที่เพิ่งอุ่นเสร็จนะคะ ในขวดนมเดิมว่างก็เลยอยากเอามาวัดอุณหภูมิ อันนี้นะคะน้ำนมพอเช็คจากขวด ที่อุ่นเลยนะคะ มันจะอยู่ประมาณ 38.7 องศานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเทออกใส่ภาชนะอื่นนะคะ แล้วก็วัดมันจะลดลงหน่อย
เห็นไหมคะแม่ๆก็เครื่องอุ่นนม OONEW ตัวนี้นะคะ ก็คือใช้ง่ายมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ คือว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีเครื่องเดียวแล้วก็ทำได้หลาย ๆ อย่าง มันเหมาะมากๆสำหรับการที่เราจะพกพาไปต่างจังหวัดนะคะแล้วก็สามารถอุ่นนมให้ลูกได้แบบที่เราไม่ต้องห่วงว่าคุณค่าของสารอาหารมันจะหายไปไหนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับแม่ๆหลาย ๆ ท่านค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะแม่ๆวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
นมมาแล้วค่ะ นมคั้นสด อุ๊ย